สวัสดีครับ ผมนาย nituwhat sahaannpat ครับ ชื่อเล่นชื่อก้าครับผม อยู่ Sec 136D ครับ วิชา Drawing Engineer ครับผม เลขรหัสนักศึกษา 168 ครับ 090 ครับ 2341 วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับชิ้นงานของผมครับ ตัวพัดลมระบายความร้อน ไปดูกันเลยครับผม
ครับผม ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนในการ อธิบายวิธีการประกอบขั้นตอนการสร้าง part design แต่ละ part นะครับ part นี้จะเป็น part ส่วนที่ 1 จะเป็นชิ้นส่วนโครงสร้างของตัวทั้งหมดเลย จะเอาไว้ยึดติดทุกส่วนจะมายึดติดกับตัวโครงสร้างนี้ และโครงสร้างนี้มีความแข็งแรงที่สุด ในโครงสร้าง ในหลายๆ part อันนี้เป็นภาพของ front view ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูการสเก็ตของผมแต่ผมให้ดูทุกส่วนก่อน จะเป็น right view ครับ ส่วนนี้จะเป็นเอาไว้ยึดติดกับ ตัวพัดลมเอง จะให้มีความหมุนได้แล้วก็ไม่หลุด จากตัวทั้งหมด จะเป็น top view ครับ ไปที่ isometric ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการสเก็ตภาพของผม อันนี้ผมจะใช้เป็นวิธีการ revolution คือสร้างโครงสร้างส่วนบนเข้ามาก่อนครับ แล้วผมจะไป revolution เป็นวงกลมทีเดียว คือจะเป็น revolution วงกลมข้างบนนี้ ก็จะได้เป็นชิ้นส่วนของโครงสร้างทั้งหมดมา ผมจะแพทให้เป็น revolution ก็คือเป็นวงกลมอย่างนี้ ครับ ต่อมาเป็นการ pocket ครับผม คือตัดส่วนขอบๆข้างบน ผมพาไปดูวิธีสเก็ต นี่ครับ ผมจะตัดส่วน สี่เหลี่ยมนี้ออกครับ เพื่อเราจะเอาพัดลมไปใส่ให้ได้ข้างในนี้ จะได้ไม่ติดกับตัวนี้ เราเลยจำเป็นต้อง pocket ออก Revolution มาจะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะ วงกลม เหมือนล้อครับผม จากนั้นผมจะพาไปดู การ Pocket อีกรอบครับ Pocket รูครับผม แล้วก็ Pocket ขอบขอบบน อันนี้จะเป็นรูไว้ยึดติดกับ ตัว พวกที่เราจะไปยึดติดได้ เช่น พวกเคสคอม หรือว่า โน้ตบุ๊ก ที่ต้องใช้ระบายความร้อน หรือจะเป็นแอร์ก็ได้ครับ ได้หมดเลย จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ หลังครัวก็ได้ครับผม หลังครัวก็สามารถใช้ได้เพราะ เวลาทำกับข้าวมีควัน อันนี้จะเป็นรูยาว 7 มิลครับ 7 มิล ทุกส่วน จะเป็นสเกล 1:1 วัดขนาดจริงจากขนาดจริงเลย อันนี้ isometric ครับ Front view Right view ครับ แล้วก็ Top view ครับผม แล้วต่อไปจะเป็นขั้นตอนการแพทตัวโครงสร้างข้างหลังนี้ ผมจะยึดติดกับนี้ ยึดติดกับตัวโครงสร้างอันแรกที่ใช้ Revolution มา ยึดติดขึ้นมา เราใช้การ ทิม X การตัดเส้น เพื่อให้เส้นมีความ เชื่อมกัน ทุกเส้นจะมีความเชื่อมกัน อันนี้ isometric นั่นเป็น front view ครับ นั่นเป็น top view ครับผม ส่วนนี้จะเป็น right view อันนี้จะเป็น ขนาดของตัวชิ้นงานโครงสร้างนี้ ความหนาจะอยู่ที่ 60 ครับ ตัวความยาวของโครงสร้างจะอยู่ที่ 60 ส่วนสูงนั้นจะอยู่ที่ 170 ครับ ตัวรัศมีวงกลมของอันนี้จะอยู่ที่ 40 รัศมีครับ รัศมี 40 องศา ครับผม ต่อมา part ที่ 2 ครับ part ที่ 2 จะเป็นส่วนใช้ในการ เอาไว้ล็อกกับตัวฐานพัดลมกับพัดลมครับ ให้มีความหมุนได้แล้วก็ไม่หลุดจากตัวพัดลมเลย จากตัวฐานพัดลม part นี้จะง่ายครับ part นี้จะง่าย body ผมจะใช้เป็น pad ขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมจะ pad ขึ้นมาขนาด 60 มิล แล้ว pad ขึ้นมาที่ 27 ครับ สเก็ต อันนี้จะเป็นเทคดอของผม ครับผม ผมพาไปดูตัว body ก่อน อันนี้ตัว body ครับ อันนี้มุม front ครับผม ส่วนนี้จะเป็นมุม right view ส่วนนี้จะเป็น top view ครับ ผม ส่วน part ที่ 3 ครับ จะเป็นตัวใบพัด ตัวใบพัดเองจะยากหน่อย เพราะว่าผมใช้ตัวการ Additive Loft สเก็ตขึ้นมาครับ อันนี้จะเป็นสเก็ตของตัวใบพัดตรงนี้ครับ ใช่ จะเป็นตัวใบพัดของส่วนนี้ หรือว่าส่วน ส่วนนี้จะเป็นใบพัดข้างนอกที่ไว้พัดลม ไม่ได้ติดกับตัววงกลมข้างใน ส่วนสเก็ตต่อมาผมจะเป็นตัวใบพัดที่ติดกับตัววงกลม ก็คือไม่สามารถหลุดได้แล้ว จากนั้นผมจะมา activate loft จะไม่ใช่ จากนั้นผมแพดก่อน ผมแพดตัววงกลมข้างในก่อน ตัววงกลมข้างในให้ใบพัดนั้นเข้ามาชนให้มาอยู่ในวงกลมนี้ จะเห็นได้ว่าตัวใบพัดนั้นมีการกินเข้าไปในวงกลม ส่วนหนึ่ง จากนั้นผมก็ใช้วิธีการ Polar Panther โดยการใช้ให้ใบพัดใช้ใบพัดเดียวแล้วก็ให้ทุกใช้ใบพัด9ใบพัดแล้วก็สร้างใบพัดอีก9อัน ล้อมรอบไอตัววงกลมนี้ โดยจะไม่ติดครับ จะไม่มีการติดกัน ใบพัดทุกส่วนสามารถหมุนได้และไม่มีการติดขัด นี่จะดูติดแต่ไม่ติดครับ มีไม่ติด ทุกใบพัดนั้นหมุนได้ครับ สามารถใช้ได้จริง ส่วนนี้จะเป็น Text Door ครับผม ตัวใบพัดจะมีความยาว 40 มิล ส่วนวงกลมจะมีความยาว 55 มิล หนาอีก 26 ครับผม ต่อมา part ที่ 4 ครับ part ที่ 4 จะไว้ยึดกับตัว part ที่ 1 ครับผม จะเป็นรูที่ใช้ รูที่มีขนาดองศา 7 นี่อันนี้ส่วนนี้จะเป็นง่ายครับผม ใช้ 7 มิลลิเมตรครับ constraint 7 มิลลิเมตร และ pad ขึ้นมาที่ 65 ครับผม จะพอดีกับตัวฐานเลย จะพอดีกับตัวฐานที่ใช้เลย และนี่เป็น text door ครับ ความยาวจะมีความยาวที่ 65 และตัวความหนาคือ 77 ส่วน part ที่ 5 ครับ จะเอาไว้เชื่อมกับ part ที่ 4 เพราะไว้ปิดเพื่อไม่ให้ part ที่ 4 นั้นหลุดได้ เวลาเราไปยึดกับอะไรหรือว่าเช่นเคส แล้วก็ใช้นี้ปิดทับอีกที เพื่อไม่ให้ตัวพัดลมนั้นหลุดออกจากตัววัตถุที่เราจะใช้ยึดติด อันนี้จะง่ายครับ part ที่ 5 ผมใช้เป็น pad ขึ้นมาก่อนครับ 10 มิลครับ อย่างละ 10 มิล หนาประมาณ 5 มิลลิเมตรครับ จากนั้นผม pocket ไปอีก 7 ครับ 7 มิล pocket ข้างในรูด้านล่างครับ bottom เพื่อให้ใส่ได้กับตัว part ที่ 4 จะพอดีเลย ไม่หลวมไม่เกิน ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนนี้ครับ ผมจะใช้เป็นเคลมไฟที่ 2 ครับ ประมาณ 2 ครับผม ใช่ ส่วน flange ผมจะใช้ที่ 2 เหมือนกัน part นี้จะง่ายครับ อันนี้เป็น text draw ครับผม ความยาวแต่ละขนาด ขนาดตามจริงหมด ครับผม ต่อมาส่วน Part Assembly ประกอบออกมาจะได้ประมาณลักษณะประมาณนี้ครับ พอไปใช้งานจริงใช้ได้ เป็นมุม top view ครับผม เป็น right view จะเป็น front view ครับ อันนี้เป็น part ส่วนที่ 4 ครับ ใช้ยึดติดกับตัวพัดลม ตัวโครงพัดลม แล้วก็อันนี้เป็น part ที่ 5 ใช้ปิดไว้ยึดจุดกับวัตถุต่างๆ เป็น right view ครับ ครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ